one hundred thousand dollars from Chatri Sityodtong.
เปิดโผหกนักมวย ONE รับทรัพย์โกยโบนัสสูงที่สุด
fifty
นับตั้งแต่ที่ บิ๊กบอสชาตรีศิษย์ยอดธง
thousand dollar bonus
มีการแจกโบนัสให้กับนักกีฬาอย่างเป็นทางการตั้งแต่เดือนมกราคม
you have just received. Not one.
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาจนถึงปัจจุบัน โดยกำหนดไว้เป็นจำนวนเงินก้อนละ ห้าหมื่น เหรียญสหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ราว หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท ซึ่งที่ผ่านมาครับมีเหล่านักสู้จอมปิดบัญชีคู่แข่งแบบไม่ครบยก ฟันเงินรางวัลหลักล้านไปแล้วมากมาย MGR Sport จะพาไปพบกับ หก นักกีฬา ONE ที่ติดอันดับรับทรัพย์จากโบนัสสูงสุดรวมกว่า สี่สิบ ล้านบาท
You're a fifty thousand dollar winner, Chatri Sityodtong. one hundred thousand dollars from Chatri Sityodtong.
เริ่มจากคนแรกครับ อนาโตลี มาลีคิน แชมป์โลก ONE MMA รุ่นไลท์เฮฟวีเวทและรุ่นเฮฟวีเวทวัย สามสิบห้า ปีจากรัสเซีย เปิดตัวครั้งแรกใน ONE เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปัจจุบันครับ ฟันเงินโบนัสไปแล้วทั้งสิ้น สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว เก้าจุดสาม ล้านบาท โดยในเงินจำนวนนี้ครับ รวมถึงโบนัสคูณ สอง จำนวน หนึ่งแสน เหรียญสหรัฐ หรือราว สามจุดหก ล้านบาทถึง สอง ครั้ง และถือเป็นแชมป์โลก สอง รุ่นที่ยังไร้พ่ายในสังเวียน ONE โดยชัยชนะตลอด ห้า ไฟท์ที่ผ่านมาเป็นการปิดเกมแบบไม่ครบยกทั้งสิ้น คนต่อมาครับ ไมกี้ มูซูเมกี้ หนุ่มเนิร์ดแชมป์โลก ONE ปล้ำจับล็อก รุ่นฟลายเวทวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากสหรัฐอเมริกา ก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ ONE เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สังสมสถิติไร้พ่าย หก ไฟต์รวดครับ และกวาดเงินโบนัสเข้ากระเป๋าถึง ห้า ครั้ง โดยปัจจุบันครับสะสมเงินโบนัสไปแล้วทั้งสิ้น สองแสนห้าหมื่น เหรียญสหรัฐ ต่อกันที่รถถังจิตเมืองนนท์ครับแชมป์โลก ONE มวยไทย รุ่นฟลายเวทวัย ยี่สิบหก ปี ถือเป็นนักกีฬาขวัญใจมหาชนคนทั่วโลก คว้าโบนัสคูณ สอง ในไฟต์เดียว หนึ่ง ครั้ง และโบนัส ห้าหมื่น เหรียญสหรัฐอีก หนึ่ง ครั้ง รับเงินอัดฉีดไปแล้วทั้งสิ้นกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญสหรัฐ หรือราว ห้าจุดหก ล้านบาทแบบไม่รวมค่าตัว นอกจากนี้ครับรถถังยังเป็นนักกีฬา ONE ชาวไทยคนแรกที่รับค่าตัว สิบ ล้านบาทจากบอสชาตรีอีกด้วย ต่อกันที่เจ้าของฉายาซ้ายดารา ตะวันฉาย พีเคแสนชัยมวยไทยยิม แชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทวัย ยี่สิบสี่ ปี ขวัญใจชาวไทย เปิดตัวครั้งแรกใน ONE เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งล่าสุดเพิ่งเอาชนะคะแนนซุปเปอร์บอลสิงห์มาวิน ป้องกันแชมป์โลกมวยไทยเอาไว้ได้ โดยปัจจุบันครับนักชกหน้าหล่อรายนี้ฟันโบนัสไปแล้ว สาม ครั้ง รวมทั้งสิ้น หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญสหรัฐ หรือราว ห้าจุดหก ล้านบาท รายที่ ห้า ครับไทรูโทโล จอม submission วัย ยี่สิบ ปีจากสหรัฐอเมริกา เป็นอีกหนึ่งนักสู้จอมล็อกที่ประเดิมโบนัสได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เปิดตัวบนสมรภูมิ ONE เมื่อปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า โดยในปัจจุบันครับไทยยังสะกดคำว่าปราชัยไม่เป็น และจากชัยชนะรวด สี่ ไฟต์ใน ONE เขาสามารถปิดบัญชีคู่ต่อกรแบบไม่ครบยกได้ถึง สาม ครั้ง ซึ่งณเวลานี้คว้าโบนัสเข้ากระเป๋าไปแล้ว สาม ครั้ง รวมทั้งสิ้น หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญสหรัฐ หรือราว ห้าจุดหก ล้านบาท ปิดท้ายกันที่ริเกียนเออร์เซล แชมป์โลก ONE ทั้งคิกบ็อกซิ่งและมวยไทยรุ่นไลท์เวท วัย สามสิบ ปีจากซูรินาม ถือเป็นราชันสองบัลลังก์ผู้ไร้เทียมทาน จากสถิติการชก ยี่สิบสอง ไฟต์ล่าสุดที่ยังไม่แพ้ใคร โดยรีเกียนเปิดตัวครั้งแรกใน ONE ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งภายในระยะเวลาเพียงปีเดียว เขาก็ขึ้นมาครองบัลลังก์คิกบ็อกซิ่งได้อย่างสมภาคภูมิ จนกระทั่งเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ขึ้นเถลิงบัลลังก์แชมป์โลกมวยไทยเพิ่มอีกหนึ่งตำแหน่ง โดยราชันจอมแข็งแกร่งรายนี้คว้าโบนัสเข้าบัญชีไปแล้ว สาม ครั้ง รวมทั้งสิ้น หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญสหรัฐ หรือราว ห้าจุดหก ล้านบาท และนี่ก็เป็น หก นักสู้บนเวที ONE Championship ที่ฟันรายได้เฉพาะจากการคว้าโบนัสพิเศษ จากชาตรี ศิษย์ยอดธงได้มากที่สุด ไม่รวมค่าตัวที่พวกเขาได้รับ เรียกได้ว่าหลายคนเปลี่ยนตัวเองจากคนธรรมดา ให้กลายเป็นเศรษฐีจากการชกมวยภายในเวลาชั่วข้ามคืน